สวัสดีครับ พบกับผม Den Phong ครับ กับคำพูดคนดังวันนี้เสนอคำพูดของคุณไซม่อน ซิเนคนะครับ เป็นตอนที่ 2 มาดูชุดคำพูดชุดแรกกัน People don't buy what you do, they buy why you do it. เขาบอกว่าคนจะไม่ซื้ออะไรนะครับที่คุณทำแต่เขาจะซื้อเพราะว่าทำไมคุณถึงทำมันขึ้นมานะครับ ชุดคำพูดที่ 2 ครับ Great companies don't hire skilled people and motivate them. They hire already motivated people and inspire them. เขาบอกว่าบริษัทหรือว่าองค์กรที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะไม่จ้างคนงานที่มีทักษะ หรือว่ามี skill อยู่แล้ว แล้วมากระตุ้นพวกเขาทีหลัง แต่เขาจะจ้างคนที่มีแรงกระตุ้นอยู่ภายในตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเขานะครับ People are either motivated or they are not นะครับ คนเราจะมีอยู่ 2 จำพวกครับ คือคนที่มีแรงกระตุ้นอยู่ภายในตัวอยู่แล้ว หรือว่าไม่มีนะครับ Unless you give motivated people something to believe in, something bigger than their job to work toward, they will motivate themselves to find a new job and you be stuck with whoever left. เขาบอกว่า หากคุณนะครับไม่ให้อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคนที่มีแรงกระตุ้นอยู่ภายในตัวอยู่แล้ว บางสิ่งที่บางอย่างที่ว่าเนี่ยมันจะต้องมากกว่างานที่เขาทำไปวันๆหนึ่งมิเช่นนั้นแล้วนะครับ พวกเขาก็จะออกไปที่อื่นไปหางานใหม่นะครับ คุณก็จะจมปลักอยู่กับคนห่วยๆ คนทำงานห่วยๆของคุณอยู่ที่เดิมนะครับ ชุดคำพูดที่ 3 ครับ If you hire people just because they can do a job, they work for your money. หากคุณจ้างคนงานเพียงเพราะว่าเขาสามารถทำงานให้กับคุณได้ คนเหล่านั้นก็จะทำงานเพียงเพื่อเงินเท่านั้น But if you hire people who believe what you believe, they will work for you with blood and sweat and tears. แต่ถ้าคุณจ้างคนนะครับที่มีความเชื่อนะครับเหมือนกับคุณ พวกเขาจะทำงานนะครับเพื่อคุณอย่างเอาเป็นเอาตายเลยทีเดียว ผมนอกจากจะทำงานเป็นยูทูบเบอร์แล้วยังทำงานนะครับออนไลน์เป็นบริษัทแพลตฟอร์มแห่งหนึ่งในยุโรปนะครับ ตอนนี้มีอัตราการเติบโตที่ค่อนข้างสูง ต้องการผู้ร่วมงานครับ ใครที่ยังไม่มีงานหรือต้องการหารายได้เสริมนะครับ สามารถติดต่อมาพูดคุยกับผมได้ครับที่ LINE นะครับ LINE ID ครับลมบุรี1 ROMBUREE 1สำหรับวันนี้สวัสดีครับ